ขอย้อนรอยถอยหลังมาพบกับแพรวสาวใช้ในบ้าน ถูกขัดดอกเอามาใช้ติดตามชมนะครับวันนี้จะเป็นเช่นไร
วันนี้เป็นวันที่แพรวน่ะ ได้เจอหน้าคุณสอนเพชรเป็นครั้งแรก รู้สึกว่าเขามองแพรวแปลกๆ แต่ว่าแพรวไม่อยากจะคิดอะไรมาก ตอนนี้ก็ดึกแล้ว นอนเอาแรงก่อน พรุ่งนี้จะได้ตื่นทำงานแต่เช้า
แพรวสาวใช้ได้รับเหนื่อยจากการงานมาก็นอนพัก ใน บ้านของขุนพงอีกทางหนึ่งมาแล้วครับ ใจเรียกร้อง เห็นครั้งแรกก็รักซะแล้ว
เดือน ดับ ขยับ ย่อง อยากมาพบ นวล น้อง ไม่ปอง ใจ ไม่รู้ว่าแพรจะอยู่ห้องนี้หรือเปล่า
จากพระเอกพีรพลครับนางเอกน้องนุ่นเนตรชนก
หนาวเย็น เป็น ชะไหน พี่รักเจ้า สุดดวงใจ ไฟหา นาง
ฉากสำคัญในท้องเรื่องครับพิศวาสธาตุมนทิน จากทีมงานการแสดงของสอนรักเพชรวิเชียร ริเกดีศรีสูงเนินครับ จากระเบนพีรพลครับน้องนุ่นเนตรชนก
นี่เราเป็นอะไร ไฟหานาง นี่เราเป็นอะไร ใจรักนาง ไม่อยากคิดเหินห่างเอ่ยรักนางคนเดียว
มีการเลี้ยงมีงานเลี้ยงขานบานชัยครับทีมงานการแสดงก็สอนรักเพชรลุ่งครับ
พี่รักเจ้าแน่แท้ แน่จริงเชียว พี่รักเจ้าแน่แท้ แน่จริงเชียวรักแม่นุ่นคนเดียวเอ่ย ไม่เลี้ยวมองใคร
อานุภาพแห่งความรักครับคุณพลสอนเพชร
ฮะ
สายตาคือหน้าต่างของหัวใจ ตั้งแต่แรกเจอคุณพลสอนเพชรยังใจไม่อยู่แล้วครับ
นี่เรา แหวกม่าน ยืนมองเห็น นวลน้อง นอนหลับ หน้าตาจิ้มลิ้ม เหมือนยิ้มรับ ช่างงามกระชับ ทูลหัว จะจูบแก้มนาง โดยไม่ต้องปลุก ให้คนเธอลุก ทั้งตัว แพลว
รักย่อมเข้าใจในรักครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยจ้ะช่วยด้วย
แพลว แพลวช้าก่อนจ้ะ
ตายแล้ว
เบาๆสิจ้า
แพลวตกใจหมดเลยจ้ะ
แพลว
คุณสอนเพชร
พี่ไม่ใช่ขโมยนะเนี่ยพี่เป็นขแมรรู้หรือเปล่า
คุณสอนเพชร
อะไรเหรอจ๊ะ
เข้ามาถึงห้องแพรวกลางดึกแบบนี้ มีอะไรให้แพรวรับใช้เหรอคะเดี๋ยวแพรวจะรีบไปทำให้ค่ะ
ช้าก่อนจ้ะแพลว ที่สอนเพชรมาวันนี้เนี่ยแพลวรู้หรือเปล่า ครั้งแรกที่ได้เจอแพลว สอนเพชรคนนี้ก็รู้สึกแปลกใจ ไม่รู้ว่าทำไม นางสนมกรมวังในเมืองมากมาย ก็หาได้ถูกตาต้องใจสอนเพชรคนนี้แพลวรู้หรือเปล่า ฉันสอนเพชรคนนี้นะ รักแพลวจ้ะ
คุณสอนเพชร แพรวขอบคุณนะคะความรักที่คุณสอนเพชรมอบให้แพรวแต่ว่าจริงๆแล้วนะเราทั้งสองคน ก็ต่างกันในฐานะ เจ้านายอีกอย่างแพรวก็เป็นแค่คนรับใช้ คุณสอนเพชรจะไม่รังเกียจแพรวเหรอคะ
แพรวจ๋า ความรัก ย่อมไม่มีขอบเขตและพรมแดน เปรียบเสมือนขุนเขา ที่ตั้งตระหง่านไม่หวั่นต่อแรงลมชั้นใดก็ฉันนั้น ข้ามีใจรักแพรวจริงๆ แพรว ให้โอกาสฉันสอนเพชรเถอะนะ ฉันไม่ถือหรอกว่าเธอจะเป็นใคร แต่ตอนเนี้ย ฉันรักเธอจะแพรว
ถ้าหากว่า คำพูดของคุณสอนเพชรทุกคำ ยืนยันว่าจะไม่หลอกแพลว งั้นแพลวก็ขอรับพิจารณาไว้ก็แล้วกันค่ะ
จริงๆนะจ๊ะ
จริงจ้ะ
เวลา จะบอกว่า รักคุณ รักคุณ รักคุณ
ขอบคุณนะคะ
เท่า
ขอเสียงปรบมือสักครั้งให้กับ
ฟ้า
เสียงเพลงในท้องเรื่องพระเอกนางเอกีนะครับหลานชายและลูกสาวสอนรักนะครับ
ถึงม คู่ แข่ง ก็รักคุณมากกว่า เพราะศรัทธา จึงปรารถนา ตัวคุณ
ถึงเวลา จะบอกว่า รักจริง รักจริง รักจริงเถิดทูล ใจ กายมอบให้ แอบอุ่น แด่เพียงคุณ คนเดียวไม่เกี่ยวข้องใคร
หนึ่ง แน่นอนเสียนะ ฉันรักมันเกิด จากใจ
มีคุณแล้วไม่ขอ มีใหม่ เพราะใจ มอบให้ เธอคลอง
ถึงเวลา จะบอกว่า รักคุณ รักคุณ รักคุณให้สมปอง
รอวัน ร่วมหอ เคียงห้อง เราสอง ร่วมเป็นหนึ่ง รักซึ้ง ใจ
จากลีลาการแสดงครับของน้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียร
รับรางวัลครับ
น้องเบนซ์พีรพลนครราชครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสูงครับรับสำหรับรางวัลน้ำใจ
ขอบคุณนะครับ ต้องขอโทษ FC น้องนุ่นด้วยนะ
เจอพระเอกใหม่ด้วย
วันนี้สงสัยจะได้กอดน้องนุ่นเนชนกแน่เลย หนึ่ง
ทำไมล่ะ
แน่นอนเสียนะ ฉันรัก
ค่ะ
มันเกิดจากใจ
มีคนแล้ว
ขอบคุณนะครับ
ไม่ขอ
เดี๋ยวให้แม่ถ่ายรูปกันนุ่น
มีใหม่
ถ่ายรูปกัน
เพราะใจ มอบให้เธอครอง
ถึงเวลา เซลฟี่
ขอบคุณค่ะ
ถึงเวลา จะบอกว่า รักคุณ
สาบานนะ
สาบานเลยเหรอ
จ้า
ช่วงนี้ฝนตกบ่อยด้วยนะเนี่ย รักคุณ รักคุณให้ สมปอง
รอวัน ร่วมหอ เคียงห้อง เราสองรวมเป็นหนึ่ง รักซึ้งใจ
มาแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพครับอนิจจาน่าสงสารเจ้าผ่านครับ
แพรว
ต้อมทานทองอกหักซะแล้ว
เอาความคมขืน โยนทิ้ง แม่คง ให้ไหล ลงโอ่ง น้ำขาว รู้เรื่องราวรัก ผมแหลกราน ก็สุดคิดอ่าน เอื้อนเอ่ย เสียแรงให้ผ่าน มันรอเวลา ไอ้เบน จัดหาหมดเลย
รู้เช่นเห็นชัด แพรวสาวใช้ภายในบ้านที่เจ้าผ่านรัก